จากสันคอที่ได้มาเมื่อวานนะคะ จะหั่นแล้ววันนี้ หั่นหนานิดนึงจะทอดแล้วก็จะหมักนะคะ เดี๋ยวมาหั่นหมูกันค่ะ โอ้มันเยอะ ชิ้นนี้มันเยอะ แต่ก็ไม่ได้รังเกียจแต่ประการใดนะคะ ก็จะหั่นแบบ หนานิดนึงประมาณ นี้ค่ะ ประมาณเซนกว่าๆ 1 2 3 4ประมาณ4แถว แล้วก็จะหั่นเป็นริ้วๆอีกทีนะคะ ถ้าสูตรเจ๊จงเขาจะ ทอดทั้งชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วค่อยมาหั่นอีกทีนึง <coughs> เดี๋ยวจะทำสูตรเจ๊จง2ชิ้น แล้วก็ทำสูตร ที่เราตกผลึกมาสักพักหนึ่งนะคะ1คืนถ้วนค่ะ เดี๋ยวจะทำ2สูตรค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้หมูทอดเป็นเส้นๆแบบนี้ แต่ชิ้นนี้มันจะมันเยอะไปหน่อยความสันคอนะคะ อาจจะอร่อยก็ได้ใครจะรู้ นี่ชิ้นมันๆ สันคอ เดี๋ยวจะหมักหมูนะคะ แล้วก็จะทอด เอามาหมักหมูกันค่ะ เดี๋ยวเตรียมเครื่องปรุงก่อน กระเทียมพริกไทยแล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ แล้วก็แป้งทอดนิดหน่อยค่ะ ส่วนชิ้นนี้ลังเลว่าจะหั่นอีกดีหรือไม่ หรือจะทอดเป็นสูตรเจ๊จงดี ถ้าเจ๊จงต้องลงทั้งชิ้น หั่นแล้วกันนะคะ หั่นต่อจนจบค่ะ หมักแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงรสไปแล้ว แล้วก็ตบท้ายด้วยแป้งทอดกรอบ พอให้ ฉ่ำๆนิดหน่อย พอให้กรอบนอกนุ่มใน ไม่ได้ใส่เยอะแบบชุบแป้งทอดนะคะ ก็ใส่แค่ ให้ผิวกรอบ นิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปหมัก นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาทอดค่ะ ตอนกลางวันจะออกไป กินกาแฟกับเพื่อนสาวก่อน แต่กาแฟก็จะเป็น น้ำตาลน้อยนะคะลดแต่จะมาตะบัดแตกเพราะว่า <laughs> หมูทอดนี่ ได้แต่ หมูทอดได้แต่อะไรนะ ได้แต่ มีมันนี่แหละเพราะเลือกไม่ได้เดี๋ยววันนี้จะแวะไปดูร้านหมูอีกนะคะว่าจะมี แบบสันในไหม จะได้มันน้อยหน่อยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะหมักไว้ก่อนค่ะประมาณ อย่างน้อยก็ 2-3 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทอดตอนเย็นค่ะ หมูที่ผ่านการหมักนะคะประมาณ3 ชั่วโมงตั้งแต่ บ่ายโมงนะคะ นี่จะทอดชิ้นใหญ่ก่อน สันคอนะคะก็จะมันเยอะ ว้าวน้ำมันยังไม่ร้อนดีนะอีฉันก็ใส่ละ ก็จะทอด ช่วงแรกๆจะไม่ต้องคนนะคะให้ มีความ สุกก่อนให้หมูเซ็ตตัวก่อน แล้วค่อยกลับแล้วค่อยไปแตะนะคะไม่งั้นเขาจะติดกระทะหรือติด ตะหลิว ค่ะ ทอดสัก2 กระทะ บ้านไร่ กลิ่นหอมเชียวค่ะ ไฟก็จะ แรงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวระหว่างรอจะไปตำกระเทียมสูตรสุดท้ายนะคะสูตรสุดท้ายจะ ใส่กระ ทอดกระเทียม แล้วก็ใส่ พริกสดด้วยค่ะ ได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะก็ ยังติดอยู่ เดี๋ยวทอดต่ออีกนิดนึงค่ะให้ เหลืองๆก่อน ตรงไหนที่ลอยเป็นน้ำมันไหม้ก็ตักออกนะคะ ช้อนออกกระเทียม กลิ่นหอมคลุ้งทั่วบ้านไร่เลยค่ะตอนนี้ฝนกำลังจะตก ทอดไปเรื่อยๆให้หอมนะคะ อันนี้ทอดประมาณ10 นาทีนะคะก็หอมเหลือง เดี๋ยวจะสะเด็ดน้ำมันแล้วค่ะ แล้วก็ทอด อีกถาดหนึ่งลองดูนะคะ แล้วอีกชุดหนึ่ง อันนี้แบบชิ้นใหญ่นะคะทอดเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะหั่นให้ดูอีกทีนะคะ ถ้าทอดเป็นชิ้นแบบนี้ความ จุดเด่นของเขาคือจะ พอเราหั่นแล้วข้างในเขาก็จะมีความจุยซี่อยู่แต่ถ้าหั่นเป็นชิ้นริ้วๆ มันก็จะกรอบกว่านะคะ มันก็จะแข็งกว่าแล้วแต่ความชอบค่ะแต่สูตรนี้จะจิ้มแจ่วอร่อยนะคะเพราะข้างในมันจะมีความจุยซี่ของหมูอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่หั่นแล้ว อร่อยนะคะ หมักไว้นานก็เข้าเนื้ออยู่ รสชาติกำลังอร่อยมาก จิ้มแจ่วหรือน้ำพริก ประจำบ้านฉันก็อร่อยน่ากิน ตอนนี้กำลังเจียวกระเทียมนะคะไฟอ่อนใส่ โรยหมูสูตรสุดท้าย อันนี้3สูตร แต่สูตรนี้จะใช้ทานกับข้าวสวย ติ๊กใส่แป้งทอดกรอบไปนิดนึงนะคะเขาก็จะกรอบไวหน่อย ใช้กระเทียมไทยผสมกระเทียมจีนนะคะ สุกแล้ว เอาแค่นี้ค่ะหอมๆทานไปโดนเนื้อกระเทียม สูตรใครสูตรมันนะคะอันนี้ก็อแดปจาก สูตรคุณป้าที่ พัทยานะคะ แค่นี้ค่ะ พอสลบสลบก็เอาขึ้นนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพอแล้วค่ะ จบข่าว นี่เป็นทอดหมูเส้นอีกแบบนะคะ พริกกระเทียมตำโหน่าอร่อยมากเดี๋ยวปรุงรสก่อนนะคะ ดูเมนูคนลดความอ้วนนะคะ แบบแซ่บมากหมูเส้น จริงไปตากเป็นหมูแดดเดียวก็ได้แต่นี่จะทอดเลยนะคะ ซื้อหมูเส้นสำเร็จมา ที่เขาหมักแล้วนะคะ มาใส่พริกกระเทียมตำแล้วก็มาเจียว ปรุงรสนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ ก็สะเด็ดน้ำมันนิดหน่อยนะคะก็ เอามา ท็อปบนมาโปะบนหมูที่ทอดไว้นะคะ คราวนี้ข้าวสวยหรือข้าว แต่ถ้าจะให้เข้ากันนี้ต้องเป็นซี่โครงแหนมทอดนะคะ นี่ค่ะสูตรอแดป ทุกเจ๊มารวมกันอยู่ตรงนี้เอง <laughs> อยู่หน้าหมูทอดบ้านไร่จานนี้นะคะ ไปไว้เจอกันคราวหน้าคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ต้อง <laughs> น้ำหนักคงจะขึ้นเป็นอีก3 กิโลเลยค่ะ โอเคค่ะขอทานข้าวก่อนนะคะไม่ไหวแล้วน้ำลาย ไหล